วันนี้ตรงกับวันที่ 4 พฤศจิกายน ปี 2567 และในวันนี้อาตมาภาพพระมหาพุทธิตสิโป และโยมพ่อโยมแม่ของอาตมาภาพ ก็จะได้มากล่าวขอบคุณไปยังบุคคลที่มีความสำคัญล้ำค่าต่อชีวิตจิตใจของครอบครัวของอาตมาภาพ ซึ่งท่านทั้งหลายนั้นได้มีความเต็มใจ มีความตั้งใจ มีความยินดี ที่จะช่วยเหลือครอบครัวของอาตมาภาพด้วยการร่วมสร้างบ้านหลังนี้ ซึ่งอยู่ด้านหลังของอาตมาภาพ คุณโยมทั้งหลายก็ได้เสียสละปัจจัย ปันน้ำใจมาช่วยมุงหลังคา นั่นก็เป็นสิ่งที่นำมาซึ่งความภาคภูมิใจ และครอบครัวของอาตมาภาพนั้นก็มีแต่ความเกรงใจ ระลึกนึกถึงคุณงามความดีของท่านเช่นนี้มาโดยตลอด แล้วก็ทุกคืนโยมพ่อโยมแม่และอาตมาภาพ หลังจากได้กราบพระสวดมนต์เสร็จเรียบร้อย ก็จะตั้งจิตอธิษฐานไปยังท่านทั้งหลายที่ได้ปันน้ำใจมอบปัจจัยมาให้กับโยมพ่อของอาตมาภาพได้มุงหลังคา เท้าความแรกเริ่มเดิมทีญาติโยมทั้งหลายบ้านหลังนี้ได้เริ่มสร้างตั้งแต่ปี 2562 จริงๆก็อยากจะสร้างให้สำเร็จ ทำไมต้องสร้างบ้านหลังนี้ เนื่องจากหลังเก่านั้นอยู่ติดพื้นดิน แล้วก็ปีหนึ่งนั้นก็มีอสรพิษก็คืองูเห่าได้เข้ามาอยู่บริเวณนี้ แล้วก็บ้านติดพื้นดิน ก็ไม่รู้ว่าวันไหนจะนะงูเห่าจะต้องเลื้อยเข้าไป แล้วพ่อก็ทำงานเหนื่อยนะ แกก็ทำงานปลูกต้นหมากรากไม้อยู่ทุกวัน บางทีก็เผลอไผลหลับลงไปนะ งูเห่าก็เข้าไป บางครั้งก็นะ ก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุ อาจจะถูกกัดตายก็ได้ แต่ที่เห็นนี่ก็มีมาก แต่บังเอิญก็ได้เลี้ยงสุนัขเอาไว้นะ ก็สรุปแล้วทุกปีก็จะมีงูเห่านะเข้ามาที่หน้าประตูนะ สุนัขก็เห่าหอน พ่อก็ไล่ต้อนออกไป ก็เลยมีความจำเป็นโยมอาตมาภาพก็เป็นห่วงว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าเราไม่คิดอยากจะ สร้างบ้านให้สูงกว่านี้คงไม่ได้โดยความเป็นห่วงอาตมาภาพเองก็ เลยตัดสินใจนะก็ มีปัจจัยส่วนหนึ่งของ น้องบ้าง ของโยมแม่บ้าง นะก็รวบรวมกันแล้วก็ มาสร้างหลังนี้ นะก็สร้างสูงขึ้นมา แล้วก็มีบุคคลสำคัญอีกท่านหนึ่ง นะก็ขอสงวนนามมาไว้ก็แล้วกัน นะท่านก็ช่วยปัจจัยมา 5,000 บาทนะอาตมาภาพก็จะเรียกแต่คุณโยม พี่สาวซึ่งเป็นบุคคลที่มีพระคุณต่ออาตมาภาพมากนะได้นำอาตมาภาพไปรักษาตัวยามเจ็บไข้ได้ป่วย นะแต่นี้ท่านก็เสียชีวิตไปแล้ว นะท่านก็ได้ร่วมปัจจัยมาถมดิน 5,000 บาท นะตั้งแต่นั้นมาเราก็ปล่อย มาเรื่อยก็คือว่าไม่มีเงินที่จะ ดำเนินงานต่อ ก็อยากจะ สร้างให้สำเร็จโยม แต่ก็เข้าใจว่าคนเราถ้ายังไม่พร้อม มันก็ยังเกิดขึ้นไม่ได้ ต้นหมากรากไม้ฟักแฟงแตงโมส้มโอถั่วเขียวมะพร้าวมะนาว มะกรูด หรือว่ามะละกอ ปลูกแล้วก็ต้องใช้เวลาก็หลายเดือนหลายปีกว่าจะได้ผลิดอกออกผล นะฉะนั้น คิดว่าบ้านหลังนี้เมื่อสร้างตั้งแต่ปี 2562 นะปล่อยให้เสาตากแดดตากฝนมานาน นะจนมาถึงปี 2567 นะในเดือนพฤศจิกายน ย่างเข้าสู่เดือนธันวานี้เราก็ มีความพร้อมนะโยมแม่ก็สะสมปัจจัยที่ทางรัฐบาล ให้คนละ10,000 บาท เนื่องจากเป็นผู้พิการทางหู โยมพ่อก็สะสมปัจจัยของ คนแก่หรือคนชราแม่ด้วยนะก็สะสมปัจจัยเหล่านี้ นะเกี่ยวกับเงินของคนแก่ผู้สูงอายุ แล้วก็โยม น้องบ้างอะไรบ้างก็สะสมรวมกันแล้วก็คิดว่าเราอยากจะมุงหลังคาก่อนที่ฝนจะตกลงมายังไงปีนี้ก็ทำเถอะก็รวบรวมกันก็คิดกันมานานนั่นแหละโยมก็รวบรวมปัจจัยมาตลอดเวลาแต่พอได้ปัจจัยมาส่วนหนึ่งก็คิดกับโยมพ่อว่าเอ๊ะปัจจัยส่วนนี้ถ้าจะทำได้อย่างมากก็ได้แต่เฉพาะโครงเหล็กนะได้แต่เฉพาะโครงเหล็ก แต่ก็ไม่นึกไม่ฝันโยมว่าเอ๊ะทำไม มันแปลกโยมมันแปลกมากเรื่องนี้อาตมาภาพก็นอนคิดอยู่ตลอดเวลาทั้งโยมพ่อ และโยมแม่ เราก็คิดว่าเอ๊ะคนในหมู่บ้านเราเนี่ยเขาสร้างบ้านเนี่ย เขาใช้เงินส่วนตัวสร้าง แต่ของเราสร้างบ้านเนี่ยทำไม มีเหตุอัศจรรย์ใจอย่างไร พอสร้างบ้านคิดว่าจะได้แต่โครงเหล็กอยู่ๆมาก็มีคุณโยม สายบุญซึ่ง จิตใจท่านนี่เยี่ยงเทวดา นะก็คือคุณโยมแม่นงลักษณ์สายยศหรือว่าคุณโยมแม่ต๋อง โอนปัจจัยมา 10,000 บาทโอ้โหโยมน้ำตาแทบไหลโยมพ่อโยมแม่ พอได้ทราบความเช่นนั้นคือจริงๆโยมแม่นงลักษณ์ สายยศหรือคุณโยมแม่ต๋องนะจริงๆแกทำบุญ นะเกี่ยวกับไฟนะด้วยการซื้อ แบตเตอรี่โซลาร์เซลล์นี่แหละ นะให้ความสว่างไสวในทุ่งนาฟ้าโล่งตรงนี้ นะตรงนี้เราก็ภาคภูมิใจแล้วก็ประทับใจแล้วก็เกรงใจด้วยโยมตรงนี้ นะแต่ว่ามาวันนี้ไม่นึกว่าบุญจะหล่นทับขนาดนั้น ก็มานั่งนึกถึงว่าเอ๊ะเป็นเพราะเรานี่ทำบุญมาก็ไม่น้อย โยมพ่อโยมแม่ก็ทำบุญมาก็ไม่น้อยนี่ก็คงจะ เป็นบุญวาสนาถึงกันไม่มีอะไรบังเอิญ นะคุณโยมแม่ต๋องก็โอนปัจจัยมา 10,000 บาท นะ คิดว่าจะได้แต่โครงเหล็กโยมแต่ว่า ไปไปมามาก็ได้หลังคา หลังคาก็เป็นขนาดกลางมันมีบางมีกลางมีหนาเราก็เลือกขนาดกลาง เฉพาะหลังคานี่ก็ 17,000 บาท นะทีนี้ก็ได้ปัจจัยของคุณโยมแม่ต๋องมาเนี่ย 10,000 บาทโอ้โหถือว่าแบบมันเหมือนกับ ยกภูเขาออกจากอก โยม คือเราก็คิดว่าเอ๊ะถ้าเกิดเรามุงไปถ้าฝนตกลงมาเหล็กก็ขึ้นสนิมอีก ทีนี้ก็เลย จะไม่ทำก็ไม่ได้เพราะว่าถ้าช่วงหน้าฝนเราก็ลำบากรถจะเข้ามาส่งของส่งอะไรก็ยาก นะอยู่ที่ตรงนี้ ก็เลยคิดว่ายังไงก็ต้องทำแหละอย่างนี้ นี่ก็ไปเช่าเครื่องไฟเขามาปั่นเครื่องไฟโยมเขาคิดวันละ400 บาทเติมน้ำมันเองนะเติมน้ำมันวันละ700ปั่นไฟ นะเครื่องปั่นไฟก็เขาคิดวันละ400 บาทแต่ก็ จำเป็นโยมมันจำเป็นก็ต้องยอมเพราะไม่มีไฟ นะก็จำเป็นเพราะเครื่องปั่นไฟต้องเชื่อมเหล็ก แล้วก็ใช้เครื่องตัดใช้ไฟที่หนักมากนะ ก็สู้กันพยายามกันโยม นะทีนี้ก็ ต่อได้เงินของโยมแม่ตองมานี่แหละโยมที่ทำให้ได้หลังคามุงตรงนี้แหละ ทีนี้ยามที่อาตมาภาพได้มาก็สามารถที่จะได้มาจำวัด อยู่ตรงนี้ โยมพ่อโยมแม่นะก็จะได้ขึ้นมานั่งนี่ญาติโยมก็จะเห็นด้านหน้าก็จะเป็น โต๊ะนั่งทำด้านหน้าอย่างสวยงามเป็นทรงโมเดิร์นซึ่ง ตามแบบแผนที่อาตมาภาพได้วางเอาไว้ นะให้ทำทรงนี้ แล้วก็ท่านที่สองนี้ก็เป็นบุคคลสำคัญอีกท่านหนึ่งนะก็คือคุณโยมพ่อพันธดุลแม่ปัญจรัตน์แก่นโพได้ มอบปัจจัยมา 2,000 บาทร่วมสร้างหลังคาให้กับพ่อของท่านมหา ซึ่งคุณโยมพ่อพันธดุลแม่ปัญจรัตน์แก่นโพนี่ก็มีพระคุณต่ออาตมาภาพมากส่งอาตมาภาพเรียนจบปริญญาโท อาตมาภาพเองก็ นะเคยไปร่วมสร้างวัดกับท่าน นะท่านมีที่ดินส่วนตนแล้วก็มอบถวายสร้างวัด นะถวายเป็นพุทธบูชาในพระพุทธศาสนาอาตมาภาพก็ไปร่วมสร้างร่วมทำร่วมหาป้าป่าไปช่วยไปสร้างทำนะเวลาอาตมาภาพเจ็บป่วยเมื่อไหร่แกก็จะโอนปัจจัยมาตลอดเลยนะขออนุโมทนากับคุณโยมพ่อพันธดุลแม่ปัญจรัตน์แก่นโพ แล้วก็บุคคลที่สามนี่โยมแปลกมากเลยนู่นโยมอยู่ที่จังหวัดชลบุรี เดินทางมาหาโยมพ่อที่จังหวัดบุรีรัมย์นี่โยมค่ารถค่ารานี่เดินทางไปกลับก็ลำบากถนนก็คดเคี้ยวเลี้ยวโค้ง ก็ อันตรายไปด้วยอุบัติเหตุโยมแต่ว่า เหตุอันใดท่านถึงได้มาถึงสถานที่ตรงนี้เพราะอะไรโยม มาเสร็จแล้วเห็นโยมพ่อกำลังสร้างหลังคาจกปัจจัยไม่รีรอโยมขอร่วม นะทำหลังคาให้กับ นะคุณ พ่อคุณแม่นะ 2,000 บาทนะก็คือคุณโยมขจร อุดมมั่นถาวร นะอุดมมั่นถาวรโยม ถ้ากล่าวนามสกุลผิดต้องขออภัยนิดหนึ่งนะโยมเด้อนะคุณโยมขจร อุดมมั่นถาวรอาตมาภาพคิดว่าไม่ผิดนะ ก็ได้ มอบปัจจัยมา 2,000 บาทเนี่ยโยมก็รวมปัจจัยเหล่านี้แหละมามุงหลังคา นะตอนนี้ ก็ สบายใจแล้วโยมฝนตกมาก็ ไม่มีความกังวลแล้วตอนนี้เราก็ค่อยเป็นค่อยไปค่อยๆสะสมแล้วก็ค่อยซื้ออิฐบล็อก นะแล้วก็ซื้อหน้าต่างแล้วก็ เดี๋ยวก็เสร็จแล้วโยมนะคือเสร็จงานยากแล้วก็คืองานหลังคางานโครงเหล็ก นะสั่งให้ช่างได้เชื่อมให้แน่นเต็มที่ ช่างก็ทำตามใจเราแล้วก็ การยิงน็อตให้ยิงทุกตัวเลยรอบข้างช่างก็ยิงน็อตทุกตัว นะก็อยู่ที่ ทุ่งนาฟ้าโล่งเช่นนี้ก็อันตรายเรื่องลมอาตมาเลยบอกช่างช่างก็จัดการดำเนินการตามใจอย่างดีงามนะ อย่างนั้นบุคคลทั้งสามท่านนี้ถือว่า ครอบครัวของอาตมาภาพติดหนี้บุญคุณของคุณโยม นะแม่ต๋องคุณโยมพ่อพันตัวดุลแม่ปัญจรัตน์แก่นโพคุณโยม ขจร อุดมมั่นถาวร นะก็ถือว่าท่านทั้งหลายที่ได้กล่าวมาตรงนี้ เป็นผู้มีพระคุณต่อครอบครัวของอาตมาภาพครอบครัวของอาตมาภาพจะไม่มีวันลืมแล้วก็จะปลื้มใจ ตลอดชั่วกาลปวาสาน และก็จะระลึกนึกถึงบุญคุณท่าน ส่วนหนึ่งสิ่งใดที่ครอบครัวของอาตมาภาพนั้นช่วยได้ให้ท่านบอกมา อาตมาภาพและครอบครัวยินดี พร้อมใจตั้งใจเต็มใจที่จะตอบแทนพระคุณของท่านนะ อันนี้ก็มากล่าวขอบคุณให้ท่านทั้งหลายได้รับทราบโยม ถือว่าสบายใจแล้วได้หลังคาเนาะ อย่างนั้นก็โอ้กว่าโยมจะได้ปัจจัยมาก็ไม่ใช่เรื่องง่ายโยม หาเงินมาก็ลำบาก แต่ก็ยังได้ทานน้ำใจ มอบน้ำใจ ปันน้ำใจนะ ได้มอบมา โดยเฉพาะโยมแม่ตองนี่ 10,000 บาทนี่ โอ้โห เงินมากมากจริงๆเลย 10,000 บาท มันยากมากโยมที่จะมีบ้านหลังไหน พอทำแล้วโดยที่จะมีคนมามอบเงินให้มาทำ แต่ว่านี่แกด้วยความสงสารด้วยความเมตตาจริงๆ แกทำไม่ใช่มาทำแต่เฉพาะหลังคาบ้านพ่อ ในวัดวาราม โอ้ เยอะแยะมากมายในศาสนาในทางสังคมก็โอ้มากมายก่ายกอง ช่วยเหลือคนก็ยังช่วย คนไหนนะอยากจะเปิดร้านค้า เปิดร้านอาหาร แกช่วยได้แกก็ช่วย บางครั้งเขายืมเงินไปก็ยังไม่คืนให้ โอ้ก็เห็นใจโยมแม่ตองมากเลยนะ นี่คือคนใจบุญจริงๆ อาตมาภาพก็ตอนแรกก็คิดว่าเกิดมาก็เพิ่งเห็นแต่โยมพ่อพันธดุลแม่ปัญจรัตน์แก่นโพที่ท่านใจบุญ อันนี้คือบุญจริงๆเลย เป็นคนที่ใจมาทางพุทธศาสนา บาปกรรมนี่ไม่เคยทำมาตั้งแต่เล็ก ไม่เคยฆ่าสัตว์ตัดชีวิต แล้วก็เป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตน แต่พอมาเจอโยมแม่ตองนี่ โอ้โห แบบเราบวชมานี่เพิ่งเห็นนะโยม พูดง่ายๆ บวชมาเพิ่งเห็นว่าทำไมโยมเขาใจบุญอย่างนี้ เขาทำบุญทุกอย่างเลยอะ ทางวัด ทางสังคม ทางคนยากไร้ สารพัดเลยโยมเนี่ย อาตมาภาพเห็นแล้วก็โอ้โห โยมแม่ตองทั้งถมดินวัด สร้างศาลา ทอดกฐิน ทอดผ้าป่า ช่วยเหลือคนมากมายก่ายกองกล่าวไม่หมดจดไม่ไหว นี่คุณโยมแม่ตองนะ อย่างนั้นก็ให้โยมพ่ออาตมาภาพได้เป็นผู้ที่จะอำนวยอวยพรนะ ก็ที่ท่านได้มอบปัจจัยมาครั้งนี้เท่าไหร่ก็ให้ไหลกลับไปเนี่ยเป็น 1 ล้านเท่า ให้ท่านมีแต่เงินมีแต่ทองร่ำรวยต่างๆ นี่แหละ เดี๋ยวให้โยมพ่อแกอนุโมทนา เพราะโยมพ่ออาตมาภาพนี่ก็เป็นผู้ที่มีศีลมีธรรมนะ ที่จริงอาตมาภาพก็กล่าวให้พรมาตลอด ก็อยากจะให้โยมพ่อโยมแม่นี่แหละ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ เป็นผู้อาวุโสได้กล่าวอำนวยอวยพรให้โยมพ่อได้อำนวยอวยพรเนาะ สาธุ
<coughs> สวัสดีครับ ที่ท่านพระมหาท่านกล่าวมา ผมจะกล่าวนิดหนึ่ง <coughs> ตั้งสามคนที่มีจิตน้ำใจ เอาเงินมาให้ผมสร้างหลังคานี้ทั้งสามคน ขอให้ท่านมีอายุมั่นขวัญยืน โรคภัยไข้เจ็บก็อย่าได้มี ให้มีแต่ความสุขความเจริญ คิดประสงค์สิ่งใดขอให้สมใจปรารถนาด้วยเทอญ
สาธุ โยมแม่ โยมแม่ได้กล่าว
ขอขอบ
ขอบคุณนะ ขอบคุณ ขอบคุณ
ขอขอบคุณ คุณพ่อชโมติ
ทั้งสามท่าน ขอบคุณ
ขอให้คุณพ่อผู้พันและคุณแม่
แม่ต๋อง
จงมีแต่ความสุขความเจริญ
แม่ต๋อง
แล้วก็ขอให้แม่ต๋อง ที่แม่ต๋องช่วยอุดหนุน ส่งเงินมาซื้อของซื้ออะไรมาให้ ฉันก็ขอขอบคุณแม่ต๋อง ขอให้แม่ต๋องมีสุขภาพแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน อยู่กับลูกกับหลาน 100 ปีนะคะ แม่ต๋อง
สาธุ
สวัสดียายตุ๋ย
สาธุ โยมพ่อ พูดกันนิดหนึ่ง เดี๋ยวจะถามโยมพ่อก่อนว่า
ครับผม
ถามโยมพ่อก่อนนะว่า คือทำไมถึงมันแปลก มันเกี่ยวกับบุญหรือเกี่ยวกับอะไร พ่อทำงานก่อสร้างมาตั้งแต่สมัยอาตมายังไม่เกิดนี่ก็
ครับ
บ้านไหนสร้าง บ้านไหนสร้างก็ต้องหาเงินหาทอง แต่บ้านของพ่อสร้างเนี่ย ทำไมถึงมีคนเขามาร่วม มันยากมากที่เราจะเห็นในหมู่บ้านเราก็ไม่มี แล้วพ่อลองพูดว่า มันบุญมันที่พ่อทำเนี่ยมันเป็นยังไง มันมีจริงพ่อ มันมีจริงนะ
ผมว่ามีจริงครับผม หลวงพี่ หลวงพี่มหา <coughs> คือว่าผมพอจะตามช่างเหล็กมาทำเหล็กเนาะครับ ผมก็นอนก็ตั้งนะโมสามจบอธิษฐาน เงินก็ไม่ค่อยมี ผมอธิษฐานในใจผมว่า ถ้าผมได้ทำหลังคาหลังนี้สำเร็จ ถ้าบุญมีวาสนามี ขอให้จิตวิญญาณที่ผมเคยทำบุญทำทานมาขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยดลบันดาลคนที่มีบุญที่แท้จริง
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
มีจิตน้ำใจที่แท้จริงได้มาสงเคราะห์หรือว่าอนุเคราะห์ ด้วยญาณบารมีของผมอธิษฐาน ก็เห็นจริงครับ ที่พระมหาพูดว่าอะไร พ่อที่อยู่ทางนู้นน่ะ ที่อยู่อะไรภาคอะไรนะ
พ่อที่อยู่ชลบุรี
ชลบุรี ไม่เคยรู้จักกันเลยครับ ไม่เคยรู้จักกันครับ ไม่เคย ผมไม่เคยรู้จักท่าน ได้ยินพระมหาบอกว่าจะมีคนมาหานะ เพราะว่า เอ้า งานนี้เข้าเลยเด้อ นึกในใจ แต่ผมว่า เลยท่านมาก็ท่านเห็นหลังคาที่ท่านพระมหาพูดแล้ว ท่านก็ จกเงินมาให้เลยทำหลังคาผมก็สวัสดีภูมิใจท่าน และอนุโมทนากับท่านผมไม่เคยเห็นเพิ่งเห็นเกิดมาครั้งเดียวเลยเพิ่งเห็นว่า
อืม
บุญมีจริงครับอธิษฐานแค่คำอธิษฐานเนี่ยได้สมใจของผมเลย
อืม
ผมนอนคิดว่าโอ้นี่บุญมีจริงเด้
บุญที่ทอดกฐินทอดป่าเนาะที่ทำมาที่
ครับ ครับ
มะม่วงปลูกเราก็ให้เป็นทาน
ครับ เลยผมว่าบุญมีจริงและบาปมีจริงครับเวรมีจริงทั้งสามอย่างนี้ครับ
พอถึงคราวที่เราลำบากก็มีคนมาช่วยเนาะ
กราบเปรียบเสมือนคนมาช่วยห่อหุ้มไป
อืม
เลยแล้วผม โอ้ผมไม่รู้จะพูดยังไงภูมิใจทั้งสามคน ที่ช่วยผมมันพูดไม่ออกมันตันตื้นใจนะมันนี่นะมันอิ่มอกอิ่มใจนะครับ
อ่า ที่นี่ พ่อ พูดออกโยมพ่อตรงๆเนาะ
ครับผม
คือตอนแรกนี่ตั้งใจเลยว่าเราจะเอาช่างบ้านเราเนี่ยมาทำ
ครับผม
ตั้งใจเลยจะบ้านเรามาทำ
บ้านเรามาทำ
แต่ทีนี้ก็พี่น้อง ญาติโยมหลายคนพูดกันประปรายว่าคนนี้ทำงานแล้วพอทำถ้าได้กินคือเขาทำแล้วเขาก็อาจจะมีบ้างดื่มอะไรเงี้ย
ครับครับ
ถ้ากินแล้วก็จะยาวแล้วก็
จะยาวครับ
กินแล้วก็คุย
ครับ
ทีนี้ก็ เราก็หนักใจเหมือนกันว่าเอ๊ะแต่มาทำแล้วก็ ห่วงว่า เห็นโยมแม่แล้วก็หลายๆญาติหลายโยมบอกว่าบางที ภรรยาก็ต้องมาเฝ้ารอเอาเงินบางที
ครับ
เขาเวลาดื่มเมาแล้วเขาชอบพูดไปเรื่อยเปื่อยบางที เราก็คิดมาก แล้วมันไปยังไงมายังไงเนี่ยจึงได้มาได้ช่างดีเอาตัวนี้
มัน ผมมาคิดว่าบุญจริงๆเลยเพราะ
มันเป็นบุ ญ ได้ช่างนี่พ่อถูกใจไหมพ่อถูกโยมถือว่าอาตมานี่ถูกใจมากเลย
ถูกใจครับ ไม่เคยเห็นผมก็เพราะ
ไม่เคยเห็นเก่งเด็กขนาดนี้เก่งขนาดนี้นะพ่อ
ครับเลยไป ติดต่อเครื่องไฟก็ว่าเอาช่างมาในบ้านมา เกิดมันผิดพลาดกัน ทางเทคนิคนิดหน่อยเลยมัน
คือเหมือนกับว่าเขาปัดไม่ให้เอา
ครับ
คนของบ้านเรา
ครับ
เรามาได้ช่างก้าง
ครับ เลยก็มีคนช่างเครื่องปั้นชื่อแหลมนี่
แหลม แหลม
ท่านว่าพี่ไม่ต้องหรอกเดี๋ยวผมหาช่างให้เอง
ก็ลูกหลานเราอีก
ช่างแหลมก็จับโทรศัพท์มาโทรกริ้ง เรียบร้อยว่างานในลงพรุ่งนี้เลยพี่ผมติดต่อคนงานมาแล้วว่าช่างมาแล้วครับ
เราคิดว่าใคร
ผมนึกว่าใคร
ที่ไหนก็ลูกหลาน
ไปมากับลูกหลานแต่ว่า
แล้วช่างนี่พ่อยอมพูดให้ฟังดีว่าที่เท่าที่พ่อเห็นทำมานี่พ่อหรือว่าเราปล่อยงานได้เลยเนาะเก่งเนาะ
ช่างคนนี้ผมนับว่าเก่งจริงๆหนึ่งเก่งไงไม่ต้องบอกเขาครับ
โยมพ่อ เด็ก ยังเด็กอยู่นะแต่ว่าโอ้โหโยมอาตมาเห็นแล้วแบบทำเร็วด้วยนะพ่อนะ
ยังเด็กอยู่อายุยังน้อย ครับทำเร็วและไม่อู้งานและทำ ตามใจเจ้าภาพและเขา อะไรพอตั้งมาในเขารู้หมดของเขาหมดเลยเครื่อง
คำนวณนี่เป๊ะเลยนะพ่อ
คำนวณของเขาเป๊ะๆเลย
เราทำงานเป๊ะหมดเลยอ่ะ
แล้วจะไม่อู้ไม่อะไรด้วยทำผมก็ภูมิ
คือให้ไปไม่เสียดายเลยนะแต่ละวันที่เราให้ค่าจ้างนะ
ไม่เสียดายค่าจ้างเลยวันละ 600
แล้วแม่ก็สมนาคุณด้วยพ่อลองเล่าให้แม่ก็สมนาคุณเขาอีกคนละ500 บาทเป็น1,000
แม่ก็สมนาคุณช่างอีก
เออ
ทางผู้ชายก็ใครมาฮะ
คนละ500
คนละ500แฟนเขาด้วยอีก
สมนาคุณต่างหาก
สมนาคุณต่างหากดี
แต่ว่าอาตมานี่ก็ตั้งใจว่าจะสมนาคุณอีกก็เลยว่าเดี๋ยวหลวงพี่สมนาคุณตำหลังคือช่างเห็นแล้วนี่เราภูมิใจเนาะ
โอ้ช่างนี่ผมว่า
เก่งมากยอมรับเก่งมาก
ตามผมทำงานก่อสร้างมาเพิ่งเห็นช่างนี่แหละและไม่ต้องบอกไม่ต้องแนะเขาเลยเขาจะรู้ไว้นั่นจุดนั้นนั่นจุดนี้
เสาเอียงเสาตรงเขารู้เลย
เขาจะรู้ของเขาเลย แล้วเขาจะไม่บ่นว่า ทำเสานั่นเขาจะไม่บ่นเลยเขาพยายามแก้ในเดียวแก้ในตัวของเขาคือให้ได้ดีที่สุดเลย
เขาแก้อย่างเดียว นี่ก็แสดงว่าเหมือนเบื้องบนเนี่ยเขาเลื
เบื้องบน
อกให้ช่างนี่คนนี้มาใช่ไหมพ่อมาโยมพ่อเนี่ย
ครับ ผมเพิ่งเห็นเลยครับ
ว่าเบื้องบนเลือกให้ช่างที่มีฝีมือเนี่ยให้ช่างคนนี้มาทำ
ครับผม
และช่างคนนี้แปลกไหมพ่อว่าบุหรี่ก็ไม่ดูด
ครับบุหรี่ไม่ดูด
เหล้าก็ไม่กิน
เหล้าก็ไม่กินเอ็มร้อยยังไม่กิน
ยังไม่กินเลย
แต่ว่าน้ำส้มเป๊ปซี่นี่กินบ้างแหละอย่างนั้นเขาว่ากินบ้าง
แล้วเป็นเด็กที่แบบปูเรื่องงานมันทำงานทำดีมากเนาะ
เด็ก แล้วไม่คุยไม่อวดว่าผมเก่งงั้นไม่เคยออกจากปากเลยทำงานอย่างเดียว
ไม่คุย ทำงานอย่างเดียวเนาะทำงานอย่างเดียว
เพราะว่า
ภูมิใจเนาะ
ภูมิใจครับ
ได้ช่างคนนี้ภูมิใจมาก
โอ้ยผมภูมิใจกับช่างด้วย
ได้ทั้ง ภูมิใจช่างภูมิใจ โยมเจ้าภาพ
โยมพวกพ่อแม่แม่ที่สายบุญช่วยทั้งสามคนดีผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงเลยมัน
สายบุญ ได้ ตอนแรกก็นึกว่าไม่ได้หลังคาได้แต่โครงเหล็กเนาะว่าของแพง
ผม มันตื้นตันน้ำใจนะผมเลยผมพูดไม่ออกเท่าไรดอกครับเอาก็ขนาดนี้เดี๋ยว
สาธุสาธุเนี่ยโยมคือเห็นได้ชัดเลยว่า ภูมิใจมากโยมหนึ่งเรื่องช่างสองก็ไม่นึกไม่ฝันว่าบุญหล่นทับโยมแม่ตองโยมพันธวดุลโยม ขจร เนี่ยโยมมาก็มาช่วยอาตมาบอกว่าโอ้บุญที่พวกเราทำกันไว้นี่มันส่งผลชาตินี้จริงๆโยม ได้ช่างมานี่ถูกใจมากเลยเนาะ
สร้างบ้าน
ได้ช่างมาถูกใจตอนแรกเองจะไม่ได้ช่างมาได้ช่างจะตั้งใจจะไปเอาช่างอื่นเนาะ
จ้ะได้สร้างแต่บ้านแล้ว
แต่ เหมือนบุญเนาะเหมือนบุญส่งเนาะ บุญส่งให้ได้ช่างคนนี้มาภูมิใจมากไหมภูมิใจมากไหมได้ช่างคนเนี้ย
ภูมิใจ
ช่างทำดีไหม
ก็มันไม่เสร็จได้มันก็เหลือน้อย เสร็จหลังคาก็หมดบ่อนยากแล้วเหลือแต่ขังล่าง
แล้วช่างทำเก่งไหม ช่างทำเก่งไหมช่างคนนี้เก่งไหมเก่งไหม
ช่างเขาสองคนผัวเมียเขาเก่งมากทำละเอียดละออ
เก่งไหม เก่งมาก ละเอียดละออ
เขารู้จักทุกสิ่งทุกอย่าง ก็ไม่ใช่คนแก่เด็กน้อยอายุแค่30กว่าเท่านั้นเองเขาก็รู้ภาษาหมดเลยละเอียดละออชอบ
เนี่ยนะโยมคือว่าพอเราเป็นคนใจบุญเราจะได้แต่คนดีๆมาเหล้าก็ไม่กินมันแปลกมากปกติโยมพ่อนี่ไปทำงานก่อสร้างมาแต่น้อยแต่ไหนแต่ไรนี่พ่อส่วนมากก็เวลาเลิกงานมาก็จะมีกันบ้างเนาะ
ใช่ใช่
อาจจะมีกินกันบ้างเนาะ อาจจะสังสรรค์กันบ้าง
ของบ้านคน เจ้าของบ้านเขาก็เลี้ยง
ก็เลี้ยงเนาะแต่ว่า
นิดหน่อย
ของเรานี่มานี่คือช่างไม่ดูดไม่กินโยมคือไม่ให้ลำบากเลยเขาห่อข้าวมาอีกอะไรอีกคือ
ธรรมดา
เนี่ยโยมคือว่าเรารู้สึกแบบตื้นตันใจมากนะโยมนะอย่างนั้นอาตมาภาพก็ โอ้ขอขอบคุณแล้วก็อนุโมทนากับคุณโยมเนาะก็ พ่อแม่ก็อวยพรไปหมดแล้วแหละ ก็ขอให้ท่านได้นึกปรารถนาสิ่งใดที่เป็นไปในทางที่ชอบประกอบไปด้วยธรรม ขอสิ่งนั้นจงสำเร็จทุกประการนะโยมเนอะ อนุโมทนาสาธุ